ไม่ลงเกิน54โอ้
นี่ไงรีวิว Rimpha X Trail 2025 ตั้งแต่เริ่มงานยันจบบ่าย 2เดียลงระยะ 54 กิโลนะคะ มีถ่ายวิดีโอมาบางส่วนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง
ช่วงไหนที่ไม่ได้บรรยายจะเปิดเสียงธรรมชาติให้ทุกคนได้ฟังไปเริ่มกันเลยวันแรกวันรับหลังจากเช็คอุปกรณ์เดินเข้ามาในห้องมาต่อแถวตามเลข
bib บังคับ
bib แล้วก็ระยะเรานะคะ แล้วก็เซ็นรับ จากนั้น staff ก็จะให้อุปกรณ์พร้อม wristband มานะคะ
ห้ามหลุดห้ามหาย
เพราะว่าต้องใส่ wristband ตั้งแต่วันนี้ไปถึงพรุ่งนี้ และนี่ก็เป็นเคล็ดที่เดียจะต้องมาวงชื่อตัวเองแล้วก็เขียนที่หนึ่งไว้
เพราะเคยทำแล้วได้ที่3 age group จ้า
จริงๆก็แค่เล่นแหละไม่ได้มูอะไรหรอก
ก่อนวันวิ่งจริงคือหวังแค่ไม่ DNF ก็พอเช้ามาวันวิ่งตื่นเต้นมาก
หัวใจเต้นแรงเวอร์ 3 2 1
ทำไมมันเริ่มแล้วเขายังไม่ทันได้เตรียมใจเลย
หนูยังไม่ทันได้เตรียมใจ
มาสายอีกแล้วเขาออกกันพอดียังไม่ได้ warm เลยอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะทุกคน
เดียเริ่มวิ่งตอนตี 4นะคะ ก็เลยบังคับว่าจะต้องมีไฟฉายทุกคน
มันมืดมากคือถ้าไม่มีไฟฉายมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็สะดุดเยอะมากขนาดมีไฟฉายนะ แล้วตอนเช้าก่อนปล่อยตัวทีมงานแจ้งว่ามีพนักงานเจองู ก็เลยพยายามเดินไปกับพี่ๆทุกคนนะคะ นี่คือวิ่ง trail ของจริงเริ่มต้นค่ะ ธรรมชาติมัน control ไม่ได้ และเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดค่ะ เดียโดนตัวอะไรต่อยไม่รู้มากได้แต่ภาวนาขออย่าให้เป็นงูนะแผลเช็คมีแค่หนึ่งรูโอเคผึ้งต่อย
ปวด เปิด เนี่ยทุกคนมันมืดจริงๆ มองอะไรไม่เห็นเลยเห็นปะ
จะทำความเร็วก็ไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็นทาง โดนผึ้งต่อยตั้งแต่กิโลที่6ค่ะต่อยที่ไหนไม่ต่อยต่อยเข่า
แล้วเจ็บเข่าอยู่แล้วไง
ขอบคุณนะ
ยอดสูงวิวสวยแวะถ่ายรูปแป๊บนึง
กล้องก็ไม่ชัดเลยแสงไม่พอ
มาถึงเนินแรกแล้วค่ะ เริ่มใกล้เช้าแล้วทุกคนเห็นป้าแสงแบบพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ขอโทษค่ะ พี่ตากล้องบอกว่าจะรีบไปไหนให้มาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวหนูไม่ทันคัดออฟค่ะ
มันค่อนข้างที่จะยากนะทุกคนวิ่งไปถ่ายไป ใครมางานนี้เตรียมกันแดดไว้เลยค่ะ แดดแรงมาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ทุกคนได้ยินเสียงตึ้งดึงเมื่อกี้ป้าคือเวลาได้ยินเสียงแต่ละ point ที่เราไปเช็คคือมันโล่งใจมาก หมายความว่าเรา on time ค่ะ คือไม่โดน cut off
ไม้กระแทกหน้าหนึ่งย่าเจ้าชู้หนึ่งผึ้งหนึ่ง
ไม่ดูอะไรเลยครับ
ขอบคุณค่ะมีไปเกินเยอะหรือยังอะคะ
น่าจะยังประมาณ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มีเช็คกับทีมงานเล็กน้อยนะคะ ว่าเราจะได้เป็นหัวแถวหรือเปล่า
นี่คือ station ใหญ่ก่อนขึ้นเนิน
ปกติไม่กินข้าวรอบนี้กินครับงาม
ต้องกินเลยเนินนี้ชันมากเดี๋ยวไม่มีแรง
27 กิโล
ไปกันต่อระหว่างทางก็จะมีน้องๆ นอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีเด็กๆด้วยนะคะ มารอแตะมืออยู่ตามบ้านตามร้านค้าให้กำลังใจ
เห็นแบบนี้ก็เพิ่มแรงได้นะทุกคน
ขอซ้อนได้ไหม
ระยะทางว่าไกลแล้ว แต่ดูความสูงนี่สิ โอ้ my gosh หลังจากขึ้นเนินนรกมานะคะพันกว่าเกณฑ์เราก็พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดที่ยากที่สุดสำเร็จนะคะ ระหว่างทางคือเหนื่อยมากก็เลยถ่ายคลิปบอกกับตัวเองว่า
ไม่ลงเกิน 54 ไม่ลงเกิน 54 ไม่ลงเกิน 54 จะโอ้ นี่ไง กิ่งไม้หนึ่ง
เอ๊ะ หรือสงสัยต้องลง ในที่สุดป้าย W5 station สุดท้ายก่อนถึงเส้นชัย หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นก็คือแดดเผาร่างฉ่ำในที่สุด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ
วิ่งจบแล้วสภาพขาก็จะเป็นประมาณนี้ เหนื่อยมากแต่ยังเล่นสนุกได้อยู่เพราะว่าดีใจที่จบทันค่ะ
เจอกันตามงานวิ่งเทรลนะคะ
ใครที่กำลังลังเลว่าจะลงระยะไหนจะจบไม่จบลงไปก่อน เดี๋ยวร่างกายมันก็จะบังคับให้จบเอง
แต่อย่าลืมซ้อมล่วงหน้านะแล้ว
ที่สำคัญเลยคือต้องจบแบบไม่บาดเจ็บ ปีนี้เดียยังมีเทรลอีก 2 งานเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ